นักแสดงสาวแค้นเปิดคำใบ้นักร้องจีบเพื่อยืมเงินได้เงินปุ๊บเปลี่ยนเบอร์ปั๊บ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็สวยเป๊ะไม่ส่างสำหรับนุกสุทธิดา ล่าสุดสาวนุกมาร่วมรายการโดนเทเซ่มาที่แพทมีบางช่วงบางตอนเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้ อดีตเคยโดนนักร้องหนุ่มทำทีมาจีบแล้วยืมเงิน 300,000 แต่พอได้เงินปุ๊บผู้ชายเปลี่ยนเบอร์หนีคำใบ้คือ เป็นนักร้องที่น่าผ่านความยากลำบากโดยบอกว่าคนนี้มาขอยืมเงิน 300,000 ให้ไป 150,000 เขาบอกว่าเครียดมีเรื่องต้องใช้เงิน ก็เลยเข้าธนาคารเบิกเงินสดใส่ซองสีน้ำตาลขับรถไปให้เขาถึงที่เลยพอยืนให้เขาก็กลับเลย ทางนั้นก็ไม่ติดต่ออะไรกลับมาหาเราเลยแต่ก็มีความเอ๊ะเพราะปกติก็โทรหาทุกวันหรือยุ่งผ่านไปหนึ่ง อาทิตย์ก็ไม่ติดต่อมาเราก็เลยติดต่อไปสรุปเขาเปลี่ยนเบอร์มือถือตนก็ตามเอาเงินคืน เพราะเป็นความแค้นไปแล้วตามด้วยการบอกช่างแต่งหน้าเจอใครก็บอกเจอคนนี้ไหม ฝากบอกให้เอาเงินมาคืนด้วยเขาก็ติดต่อกลับมา